เปิดแผนได้รัฐบาลใหม่แจกเงินสดทันที เงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟสแรกกลุ่มเปราะบางผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนกันยายน 2567 ใช้งบกลางปี 67 จำนวน 1.22 แสนล้านกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ย้ำดิจิตอลวอลเล็ตไม่กระทบหากเปลี่ยนชื่อ เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2567 ที่ตึกชินวัตร 3 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ประชาชนคนไทยคาดหวังระบุว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลจะมีการปรับรูปแบบตอนแรกมีการวางแผนว่าจะมีการจ่ายเป็นเงินสดด้วยซึ่งก็ต้องรอดูว่าอะไรที่ต้องแก้ในรายละเอียดและแน่นอนว่าต้องแก้ จากกรณีนายวิสุทธิ์ ชัยณรุณประธานวิปรัฐบาลได้ออกมาเปิดเผยว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟสแรกจะจ่ายเงินสดส่วนเฟสที่ 2 จะปรับรูปแบบเหมือนกับเฟสแรกหรือไม่และอาจจะมีการแบ่งจ่ายตามงบประมาณ ในประเด็นนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าใช่แบบนั้นเลยแต่ขอให้รายละเอียดชัดเจนก่อนเพราะกลัวพูดไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดเดี๋ยวจะโดนหาว่าพูดไม่ตรงเราต้องทำการบ้านกันก่อน นายเฉลิมพล เพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกล่าวถึงความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในกรณีที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าการแจกดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะดำเนินการในแจกให้กลุ่มเปราะบางเดือนกันยายน 2567 ว่าหากมีการเปลี่ยนชื่อโครงการก็ไม่กระทบโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนื่องจากอยู่ในวัตถุประสงค์กระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว